ทุ่งสิริสมัย ความศิวิไลซ์แห่งความกตัญญู งดงาม ชื่นตา ชื่นใจ ริมเทือกเขาพระพุทธบาทน้อย จังหวัดสระบุรี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมทางเพจเป็นตาฮักอยู่ในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One โอ้โห วันนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมมาชมดอกคอสมอสสวยงามมากนะครับ ชมกันเต็มอิ่มไปเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าที่มาที่ไปของสวนแห่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คุณสมัยศรีโทนะครับ เป็นนักวิชาการด้านป่าไม้ชำนาญการพิเศษ ของกรมป่าไม้ เป็นหัวหน้าศูนย์เพาะชำกล้าไม้ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ สำนักส่งเสริมการปลูกป่าและเป็นฆราวาสผู้มีความเพียรในการปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งยวดนะครับ เมื่อคุณสมัยและคุณดารณีศรีโทมีความประสงค์จะปลูกดอกไม้ เพื่อให้ท่านอาจารย์อัชรวดีวงศ์สกลวิปัสสนาจารย์ ถือว่าเป็นวิปัสสนาจารย์แห่งสายธรรมเตโชวิปัสสนาโดยเฉพาะนะครับ มีความสดชื่นเบิกบานหลังจากการที่ตรากตรำทำงานหนักมาตลอดทั้งปี จึงได้ริเริ่มปลูกต้นคอสมอสแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นมาบนพื้นที่บริเวณเตโชวิปัสสนาสถานเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณสมัยได้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ท่านอาจารย์อัชรวดีจึงตั้งชื่อทุ่งดอกไม้ที่คุณสมัยเริ่มปลูกตรงนี้ไว้ว่า ชื่อทุ่ง ทุ่งสิริสมัย เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีและจิตกตัญญูของคุณสมัยศรีโทที่เสียสละกายใจเพื่อพุทธศาสนาและสายธรรมเตโชวิปัสสนาตลอดเวลาที่ผ่านมา สำหรับสายธรรม สำหรับนักวิปัสสนาจึงเรียกขานทุ่งคอสมอสแห่งนี้ว่าทุ่งกตัญญูเพื่อน้อมรำลึกถึงความเมตตาของท่านอาจารย์อัชราวดีแทนคุณแผ่นดิน พระพุทธบาทน้อยและรำลึกถึงคุณงามความดี ความกตัญญูและความดีของคุณสมัยศรีโทผู้ริเริ่มเพาะกล้าทุ่งสมัยให้งดงามชื่นตาชื่นใจบนแผ่นดินริมเทือกเขาพระพุทธบาทน้อยแห่งนี้ สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมทางเพจเป็นตาฮักในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One ถ้าได้ชมคลิปนี้แล้วก็สามารถที่จะผ่านเข้ามาชม ชื่นชมให้ชื่นตาชื่นใจ อิ่มเอิบหัวใจได้นะครับ ถูกอกถูกใจถูกใจความงามก็กดแชร์กดไลค์กันไปเยอะๆนะครับ ขอขอบคุณสถานที่และก็ช่างภาพมือดีนะครับ คุณ รัตนาคีรี เป็นทั้งช่างภาพเป็นทั้งไกด์นำเที่ยวขอบพระคุณมากๆครับ